สวัสดีเช้าวันที่ 12 เมษายน 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป1คู่ และผลเป็นวอล์ฟบวกแพ้อาเบไลซิกไปด้วยสกอร์2-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 68 คะแนน อันดับ 2 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 62 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มี 48 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นอูดิเนเซ่แพ้เอซีมิลานไปด้วยสกอร์0-4 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้เอซีมิลานเก็บเพิ่มเป็น 51 คะแนนและยังคงรั้งอันดับ 9 ของตารางต่อไป ส่วนจ่าฝูงยังคงเป็นอินเตอร์มิลานที่มี 68 คะแนน อันดับ 2 นาโปลีมี 65 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางอตาลันตาที่มี 58 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นบาเลนเซียเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไปได้1-0 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ โดยจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้บาเลนเซียขยับขึ้นมารั้งอันดับ 12 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนน ส่วนเซบีย่าหล่นลงมารั้งอันดับ 13 โดยมี 36 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป 1 คู่ และผลเป็น RCL ลองแพ้ SR แรงไปด้วยสกอร์0-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็น NEC ไนเมเกนเอาชนะ RKC WY ไปได้2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่มี 70 คะแนน อันดับ 2 PSV ไอโฮเฟนมี 61 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมที่มี 56 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง 1 คู่ และผลเป็นเบอร์ลี่เอาชนะนอริชซิตี้ไปได้2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเบอร์ลี่ที่มี 88 คะแนน อันดับ 2 ลีดยูไนเต็ดมี 85 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มี 83 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป1คู่และผลเป็นซัมซันสปอร์แพ้กาลาตาซารายไปด้วยสกอร์0-2ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับซึ่งจ่าฝูงเป็นกาลาตาซารายที่มี74คะแนน อันดับ2เฟเนบาเช่มี68คะแนนและอันดับ3เป็นทาวซัมซันสปอร์ที่มี51คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียมซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่และผลเป็นเวสเตอร์โลเสมอกันกับชาเลรัวไปด้วยสกอร์2-2มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดีอาระเบียโปรลีกซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีก3คู่โดยคู่แรกเป็นอัลอักดุดเสมอกับอัลทาวอนไป1-1คู่ต่อมาเป็นอัลไรเอ็ดแพ้อัลอาลีไป0-2และคู่สุดท้ายเป็นทางอัลอิติฟากเสมอกันกับอัลฮิลาลไปด้วยสกอร์1-1ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนซาอุโปรลีกกันครับซึ่งอันดับ1เป็นอัลอิติฮัดที่มี65คะแนน อันดับ2อัลฮิลาลมี58คะแนน และอันดับ3อัลนัสเซอร์ที่มี54คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา2เยอรมันซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป2คู่โดยคู่แรกเป็นทางฮัมบูร์กแพ้ไอทักบราวชวายไปด้วยสกอร์2-4และผลอีกคู่เป็นกรอยเทอร์เฟิร์สเสมอกันกับ FC โคโลนไปด้วยสกอร์1-1ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกา2เยอรมันกันครับซึ่งอันดับ1เป็นทางฮัมบูร์กที่มี52คะแนน อันดับ2 FC โคโลนมี51คะแนน และอันดับ3เป็นทาง FC มักเดเบิร์กที่มี46คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลีซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป1คู่และผลเป็นบารีเอาชนะปาเลโมไปได้2-1ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับซึ่งอันดับ1เป็นทางซาซูโอโลที่มี72คะแนน อันดับ2ปิซ่ามี63คะแนน และอันดับ3สเปเซียที่มี58คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่ครับและผลเป็นคอร์โดบาเสมอกันกับเลบานเต้ไปด้วยสกอร์2-2และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับซึ่งอันดับ1เป็นทางเลบานเต้ที่มี63คะแนน อันดับ2เอลเช่มี63คะแนน และอันดับ3ราซิ่งซานตาแดที่มี59คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป6คู่ครับโดยเริ่มจาก FC มาติเกสแพ้ FC เมดไป1-4คู่ต่อมาเป็นอาเมียงเอาชนะดันเคิร์กไปได้1-0เรสตา93แพ้อานซี่ไป0-1และทัวเสมอกันกับอาชักซิโอไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ คู่ต่อมาเป็นทางโป FC เสมอกันกับแกลกมงฟุตไป2-2 และคู่สุดท้ายเป็นทางโรเดสอเวรอนเสมอกันกับกองไปด้วยสกอร์2-2 เช่นกันครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางลอริยองที่มี 61 คะแนน อันดับ 2 FC เมตมี 60 คะแนน และอันดับ 3 ปารีส FC ที่มี 58 คะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเอ็กเซลซิเออร์เอาชนะ FC ออสไปได้2-0 คู่ต่อมาเป็นเทลสตาร์เสมอกับเดนฮากไป1-1 FC ไอโฮเฟนเอาชนะเดอะคราฟคัฟไปได้1-0 และโรดา JC เอาชนะ FC เอ็มเนไปได้1-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นโวเลนดัมที่มี 73 คะแนน อันดับ 2 เอ็กเซลซิเออร์มี 65 คะแนน และอันดับ 3 เดนฮากที่มี 63 คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลรีโวไทยลีก ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดตกค้างลงแข่งขันกัน 1 คู่ครับ โดยจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมนัดที่ 32 ลงเล่นกันทั้งหมด 5 คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา 18:30 น.จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซ คู่เวลา 21 นาฬิกาจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบกับเอฟเวอร์ตัน เซาแธมป์ตันพบกับแอสตันวิลล่า และไบรตันจะเปิดบ้านพบเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่สุดท้ายจะลงเล่นเวลา 23:30 น.โดยจะเป็นทางอาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกัน 6 คู่ครับ โดยเริ่มจากคู่เวลา 20:30 น.จะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับทางยูเนียนเบอร์ลิน คู่ต่อมาเป็นฮอฟเฟนไฮม์พบกับไมน์05 บรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพบไฟบวก และโบกุ้มเปิดบ้านพบกับ FC เอาบวก คู่ต่อมาจะเป็นโฮสไตน์คิวจะพบกับซังเปาลี และคู่สุดท้ายจะลงแข่งขันกันในเวลา 23:30 น.ซึ่งจะเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยที่คืนนี้มีโปรแกรมลงเล่นกันเพียง 3 คู่ครับ โดยคู่เวลา 20 นาฬิกาจะเป็นเวเนเซียจะเปิดบ้านพบกับมอนซา คู่เวลา 23 นาฬิกาจะเป็นอินเตอร์มิลานพบกับกายารี และคู่เวลา 01:45 น.จะเป็นทางยูเวนตุสจะพบกับเลสเช่ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างครับ ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงเล่นกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา 19 นาฬิกาจะเป็นเรอัลโซเชียดัด จะพบกับเรอัลมายอร์กา คู่เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีจะเป็นเกตาเฟ่จะพบกับลาสพาลมาส คู่เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีเป็นทางเซลตาบีโก้พบกับเอสปันยอล และคู่เวลาตี 2จะเป็นทางเลกาเนส เปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมลงเล่นกัน 3 คู่ครับ โดยเริ่มจากคู่เวลา 22 นาฬิกาจะเป็น AS โมนาโกจะเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ คู่เวลาเที่ยงคืนเป็นตูลุสพบกับทางลีล และคู่เวลาตี 2ตรงจะเป็นสตาร์บุกพบกับนิสครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นฟอร์ทูน่าซิตาร์จะพบกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม คู่เวลา 23 นาฬิกา 45 นาทีจะเป็นสปาร์ตารอตเตอร์ดัมจะพบกับ SC ฮีเรนวีน คู่เวลาตี 1จะเป็น PSV ไอโฮเฟนพบกับอัลเมเรซิตี้ และคู่เวลาตี 2ตรงจะเป็นทาง NAC เบรดาจะพบกับทางกัวเฮดอีเกิลครับ และมาปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งคืนนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ครับ โดยคู่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นฟามาริเคาจะพบกับเอสโตริล และบาวิสตาจะพบกับนาซิอองนาว คู่เวลาเที่ยงคืน จะเป็นซานตาคลาร่าเปิดบ้านพบสปอร์ติ้งลิสบอน และคู่เวลาตี 2:30 นาทีจะเป็นทางคาซาเพียจะพบกับ FC ปอร์โตครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ